สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในสัปดาห์ของหน่วยต้นไม้ที่รักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการดูแลรักษาต้นไม้ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าการดูแลรักษาต้นไม้ ดูแลอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย การรดน้ำต้นไม้ 1. เลือกอุปกรณ์การรดน้ำให้เหมาะสมกับต้นไม้ 2. รดน้ำในตอนเช้าและตอนเย็น ไม่ควรรดน้ำตอนกลางวัน อุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ได้แก่ บัวรดน้ำ ควรใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก และสายยางควรใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นการพรวนดินนะคะเด็กๆ 1. เตรียมส้อมพรวนซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดิน 2. ใช้ส้อมพรวนดินรอบๆโคนต้น โดยทำอย่างระมัดระวัง โดยไม่ให้โดนรากของต้นไม้นะคะเด็กๆ และอุปกรณ์ที่เหมาะสมในการพรวนดินก็คือส้อมพรวนนะคะ ต่อไปจะเป็นการใส่ปุ๋ยนะคะเด็กๆ 1. เตรียมช้อนปลูกและบัวรดน้ำ 2. เลือกชนิดของปุ๋ยตามความต้องการ โดยจะแบ่งเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้ช้อนปลูกตักปุ๋ยโรยให้ทั่วดินรอบๆต้นไม้ และส่วนของปุ๋ยน้ำชีวภาพ ให้ผสมน้ำกับปุ๋ยตามฉลากแนะนำวิธีใช้ แล้วใช้บัวรดน้ำรดต้นไม้ทั่วไปได้เลยค่ะ และสุดท้ายก็คือ การถอนและการเก็บวัชพืชค่ะ 1. เตรียมอุปกรณ์กำจัดวัชพืช 2. ใช้มือดึงหรือถอนวัชพืชต้นเล็กๆออก ถ้าวัชพืชต้นใหญ่ ควรใช้ช้อนปลูก หรือเสียมขุดทั้งรากและต้นออกไปทิ้งให้หมดนะคะ อุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการถอนและการเก็บวัชพืชนะคะ ได้แก่เสียม ใช้ขุดหลุม ขุดดิน และขุดถอนวัชพืชนะคะ และนี่ก็คือเป็นการดูแลรักษาต้นไม้ง่ายๆ ที่เด็กๆสามารถทำร่วมกับผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาต้นไม้กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเกมการศึกษาสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ และเกมนั้นก็คือเกมสังเกตรายละเอียดของภาพหรือเกมลอตโต้นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมการศึกษากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมการศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตรายละเอียดของภาพภาพนี้นะคะ ว่าในภาพนี้ประกอบด้วยภาพอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มนับ 1 ถึง 10 ให้เด็กๆสังเกตรายละเอียดของภาพภาพนี้ให้ดีๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างเอ่ย แต่ เด็กๆต้องเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าภาพที่เด็กๆสังเกตไปนั้น ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ มีภาพไหนบ้างเอ่ย เรามาดูแถวแรกไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ภาพแรกเป็นภาพต้นไม้ เด็กๆคิดว่าต้นไม้ต้นนี้มีอยู่ในภาพนั้นหรือไม่คะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ มีอยู่ในภาพนั่นเองค่ะ และภาพต่อไปเป็นภาพซ่อมพรวนดินสีแดง เด็กๆคิดว่าในภาพนั้นมีภาพซ่อมพรวนดินหรือไม่คะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะว่าในภาพนั้นมีภาพซ่อมพรวนดินหรือไม่ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ในภาพนั้นมีภาพซ่อมพรวนดินค่ะ และภาพต่อไปเป็นภาพของบัวรดน้ำสีฟ้า มีรูปดอกไม้ตรงกลาง เด็กๆคิดว่าบัวรดน้ำสีฟ้านี้มีอยู่ในภาพนั้นหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ ไม่มีอยู่ในภาพนั้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูแถวที่2ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่ภาพกิ่งไม้หรือเปล่า ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ภาพกิ่งไม้ เด็กๆสังเกตสิคะว่าภาพกิ่งไม้มีอยู่ในภาพนั้นหรือไม่ ใช่แล้วค่ะ ไม่มีอยู่ในภาพนั้นค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เหลืออยู่ 5 ภาพสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่า 5 ภาพสุดท้ายนี้จะมีกี่ภาพเอ่ยที่มีอยู่ในภาพนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นภาพของเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีฟ้าน่ารักเชียวค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่ามีอยู่ในภาพนั้นหรือไม่คะ เอ๊ะ คุณครูเห็นแวบๆแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆช่วยคุณครูสังเกตอีกทีสิคะว่ามีอยู่ในภาพนั้นจริงหรือไม่ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เด็กผู้หญิงใส่ชุดสีฟ้านี้มีอยู่ในภาพนั้นค่ะ และภาพต่อไปเป็นภาพใบไม้ เด็กๆสังเกตสิคะว่าในภาพนั้นมีภาพใบไม้แบบนี้อยู่หรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ มีอยู่ในภาพนั้นจริงๆด้วยนะคะเด็กๆ เหลืออยู่1แถวสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าบัวรดน้ำสีชมพูนี้ มีอยู่ในภาพนั้นหรือไม่คะ เด็กๆลองสังเกตดูอีกทีสิคะ ว่าเด็กๆคุ้นๆบัวรดน้ำสีชมพูนี้หรือไม่ คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะเห็นบัวรดน้ำสีชมพูนี้แล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะ มีอยู่ในภาพนั้นนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เหลืออยู่2ภาพสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆลองทายสิคะว่า2ภาพนี้มีภาพไหนอยู่ในภาพนั้นคะ หรือว่า2ภาพนี้จะไม่อยู่ในภาพนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ และภาพที่มีอยู่ในภาพนั้นก็คือ ภาพดอกไม้สีชมพูนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมเกมการศึกษา เกม การสังเกตรายละเอียดของภาพหรือลอตโต้ สนุกไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆสนุก เด็กๆรอติดตามในสัปดาห์หน้านะคะว่าคุณครูจะนำเกมการศึกษาอะไรมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันอีก สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ